เลือดแค้น แดนรัก บทที่ห้า ฮึดสู้เพื่อหัวใจตัวเองก็ดีแล้ว แต่ช่วยเป็นห่วงหัวใจของอีกคนด้วยสิโว้ย ทั้งคู่เดินตระเวนหาของหวานที่ถูกใจและทานกันอย่างเอร็ดอร่อย โดยเฉพาะบูมที่มีความสุขมากที่สุดในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา เนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของบูมถูกจำกัดอิสระไว้ภายใต้การคุ้มกันอย่างเข้มงวดที่หมู่บ้านเพียงฝันจังหวัดเชียงราย เพราะหลังจากนายราเมศเสียชีวิตลง กลุ่มอิทธิพลเล็กน้อยที่เคยเกาะกินอยู่กับอำนาจเดิม ได้แตกแขนงออกไป จนราเอลยังควบคุมไว้ได้ไม่หมด ด้วยความที่ราเอลเพิ่งกลับจากต่างประเทศ บารมีในวงการจึงยังไม่มากพอที่จะสยบศัตรูได้ทั้งหมด ความแค้นที่บูมเคยสร้างบาดแผลใหญ่ทางธุรกิจให้กับคนเหล่านั้น จนต้องสูญเสียเงินทองมหาศาล อาจกลายเป็นชนวนเหตุของอันตรายครั้งใหญ่ได้ ผู้พันหมอกจึงตัดสินใจซ่อนตัวบูมเอาไว้พักใหญ่ วันนี้จึงเปรียบเสมือนวันปลดปล่อยของบูม โดยมีมาร์ทคอยดูแลด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง น้องบูมยังไม่อิ่มอีกเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวหมอราฟก็บ่นว่าน้องบูมอ้วนขึ้นอีกเหรอครับ มาร์ทยิ้มหวานให้คนที่กำลังเคี้ยวขนมตุ้ยๆอย่างไม่สนใจใคร พลางแกล้งเย้าหยอกจนบูมยิ้มกว้างออกมา บ่นก็ช่างสิ บูมจะกิน มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยพี่มาร์ทไม่กินบ้างเหรอ ไม่เอาดีกว่าครับ พี่ไม่ค่อยชอบทานของหวานเท่าไหร่ น้องบูมทานตามสบายเลย พูดพลางใช้นิ้วเกลี่ยข้างริมฝีปากอิ่มอย่างแผ่วเบา เพื่อนำคราบน้ำตาลที่ติดอยู่ออกให้ ก่อนจะส่งขวดน้ำดื่มตามไป ทั้งคู่ยังคงใช้เวลากับการเดินชมงานนิทรรศการไปเรื่อยๆ จนเกือบจะลืมไปว่ามีผู้กองกันและเอ็มนั่งรออยู่ด้วยสีหน้าสุดแสนจะเหนื่อยหน่ายกับนักชิมมือโปรอย่างบูม ไปห้องน้ำกันไหมพี่มาร์ท บูมอยากไปล้างมือ ได้สิครับ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเรียกพี่กันกับพี่เอ็มก่อนนะ บูมรีบส่ายหน้าห้ามมาทันที ก่อนจะดึงมืออีกฝ่ายให้เดินไปยังห้องน้ำกันเพียงสองคน เพราะตอนนี้บูมโหยหาความเป็นอิสระบ้าง แค่จะล้างมือหรือทำธุระส่วนตัว แต่ต้องมีคนตามเฝ้าตลอดเวลามันช่างน่าเบื่อเหลือเกิน น้องบูมเข้าห้องน้ำก่อนเลยครับ เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงนี้ บูมพยักหน้าแล้วเดินเข้าไปด้านใน โดยมีมาร์ทยืนเฝ้าระวังภัยอยู่ด้านหน้าอย่างเข้มงวด เป็นอะไรหรือเปล่าครับน้องบูม มาร์ทรีบเดินเข้าไปจูงข้อมือถามทันทีด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นบูมเดินกลับออกมาด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก สายตาของบูมดูลังเลและสับสน คล้ายกับไปเห็นหรือได้ยินอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ไม่รู้เหมือนกันพี่มาร์ทตอนบูมอยู่ในห้องน้ำมีคนเข้าห้องข้างๆเขาเคาะผนังแล้วเรียกชื่อบูมถูกด้วย พอบูมถามว่าใครเขาก็ไม่ตอบบูมเลยรีบเดินออกมาเลย เดินออกมาเหรอครับแต่พี่ยืนอยู่ตรงนี้พี่ไม่เห็นใครเดินสวนออกมาเลยสักคนนะน้องบูม มาร์ทเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีเขาตัดสินใจดึงมือบูมให้รีบเดินออกจากจุดนั้นเพื่อกลับไปหาผู้กองกันและเอ็มทันทีทว่ายังไม่ทันจะถึงจุดหมายมาร์ทกลับรู้สึกได้ชัดเจนว่ามีคนกำลังเดินตามมาจริงๆแต่น่าจะไม่ใช่คนที่อยู่ในห้องน้ำคนพวกนั้นคงดักรออยู่ด้านนอกและเสียงเรียกในห้องน้ำอาจเป็นเพียงสัญญาณส่งตัวให้คนข้างนอกเริ่มไล่ตามบูม ยิ่งรีบก้าวเดินเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจะยิ่งช้าลงเท่านั้นเมื่อต้องฝ่าฝูงชนที่พลุกพล่านมาร์ทกวาดสายตามองไปยังจุดที่ผู้กองกันและเอ็มนั่งรออยู่ก่อนหน้านี้ทว่าทั้งคู่กลับหายไปแล้วบางทีพวกเขาอาจกำลังออกตามหาเขากับบูมอยู่ก็ได้มาร์ทตัดสินใจพาบูมมุ่งหน้าไปยังลานจอดรถทันทีพร้อมกับรีบกดโทรศัพท์ติดต่อผู้กองการอย่างเร่งด่วน พี่กันมีคนตามน้องบูมผมกำลังพาน้องไปที่รถครับ ทันทีที่ปลายสายรับคำมาร์ทรีบแจ้งพิกัดและสถานการณ์ปัจจุบันทันทีผู้กองกันตอบรับเสียงเข้มและรีบพุ่งตัวไปยังจุดนัดหมายเช่นกันในใจได้แต่ภาวนาขอให้เขาไปถึงตัวบูมก่อนที่พวกมันจะลงมือ เชี่ยเอ้ย หลบไปสิจะมายืนขวางทางทำไมวะ มาร์ทสะบดลั่นพลางเบรกฝีเท้าจนตัวโก่งบูมที่วิ่งตามมาติดๆชนเข้ากับแผ่นหลังของมาร์ทเต็มแรงชายฉกรรจ์สี่คนยืนตระหง่านขวางทางพวกเขาไว้ด้วยท่าทางคุกคาม อีกเพียงไม่กี่ชั้นก็จะถึงลานจอดรถอยู่แล้วเชียว มาร์ทรีบดึงบูมให้ไปหลบทางด้านหลัง ตั้งท่าเตรียมรับมืออย่างเต็มกำลังเพื่อปกป้องคนที่เขารักที่สุด หวังเพียงว่าทักษะที่พอมีจะช่วยถ่วงเวลาให้กันหรือเอ็มตามมาช่วยได้ทัน น้องบูมไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวพี่กันก็มาแล้วพี่มาร์ทจะปกป้องน้องบูมเอง อืมบูมกลัวพี่มาร์ท เสียงหวานสั่นเครือสะท้านด้วยความพรั่นพรึงมือเล็กทั้งสองข้างเกาะบ่ามาร์ทไว้แน่นจนสั่นไปทั้งตัวไม่มีใครคาดคิดว่าในสถานที่ที่คนพลุกพล่านขนาดนี้พวกมันจะกล้าลงมืออย่างอุกอาจโดยไม่เกรงกลัวสายตาใคร มาร์ทเหลือบไปเห็นป้ายประตูหนีไฟเขาคิดว่าหากพาบูมเข้าไปทางนั้นได้อาจจะสลัดพวกมันหลุดหรือหาทางลงไปเจอกับพวกพี่กันได้เร็วกว่า ส่งตัวไอ้คนข้างหลังมาดีๆเถอะน้องชายพวกพี่ไม่มีธุระกับน้องอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย หัวโจกหน้าโหดเอ่ยเสียงทุ้มกังวานพลางส่งยิ้มเหี้ยมเกรียมให้มาร์ท น้องบูมครับเดี๋ยวพี่จะถ่วงพวกมันไว้เองน้องบูมรีบวิ่งไปตามทางบันไดหนีไฟตรงนั้นนะไปหาพี่กันกับพี่เอ็มให้ได้พี่มาร์ทสัญญาว่าน้องบูมจะปลอดภัย ไม่เอา บูมไม่ทิ้งพี่มาร์ทหรอก คนพวกนี้มันตั้งใจมาทำร้ายบูม พี่มาร์ทไม่เกี่ยวสักหน่อย ไปตามพี่กันมาช่วยเถอะครับ บูมวิ่งไม่ไหวแล้ว ขามันก้าวไม่ออกจริงๆ มาร์ทสัมผัสได้ถึงความกลัวที่ท่วมท้นในน้ำเสียงนั้น เรื่องให้ทิ้งบูมไปคนเดียว ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ ต่อให้ต้องตาย เขาก็ไม่มีวันทิ้งบูมไว้ตรงนี้ งั้นเราวิ่งหนีไปทางนั้นพร้อมกัน หวังว่าพี่กันจะเดาถูกว่าพวกเราไปทางไหน มาตัดสินใจฉุดมือบูมพุ่งตัวเข้าไปทางประตูหนีไฟทันที เพราะเขาเล็งเห็นแล้วว่าไม่สามารถพาทั้งคู่ฝ่าฝูงชนในห้างไปได้โดยไม่ถูกรวบตัว และที่สำคัญจำนวนคนมากมายดูเหมือนจะไม่ช่วยให้พวกเดนมนุษย์กลุ่มนี้ละเว้นการไล่ล่าเลยแม้แต่น้อย ทั้งคู่วิ่งลงมาได้ราวสามชั้น อีกเพียงชั้นเดียวก็จะถึงลานจอดรถยนต์อยู่แล้วเชียว แต่บูมดูเหมือนจะหมดแรงเต็มที เขาเสียหลักทรุดล้มจนเกือบจะกลิ้งตกบันได แต่มาร์ทคว้าดึงมือเอาไว้ได้ทันท่วงทีทว่าสิ่งที่มาร์ทหวาดกลัวยิ่งกว่าการบาดเจ็บของบูม คือการที่กลุ่มคนร้ายตามมาประชิดตัวได้ทัน ในจังหวะที่มาร์ทเสียหลัก มือข้างหนึ่งของบูมถูกกระชากอย่างแรงจนหลุดออกจากมาร์ทที่กุมไว้ตลอดทาง ชายร่างสูงกำยำสามคนก้าวเข้ามายืนขวางมาร์ทไว้ ปิดทางไม่ให้เขาเข้าถึงตัวบูมที่กำลังถูกลากจูงแยกออกไป ส่งตัวน้องบูมมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นพวกมึงตายแน่ มาร์ทประกาศกร้าวด้วยเสียงที่สั่นพร่าจากอารมณ์ที่พุ่งพล่าน แม้จะรู้ดีว่าลำพังกำลังกายคงสู้พวกมันสี่คนไม่ไหว มือหนึ่งของเขาสั่นระริก ขณะพยายามล้วงกดโทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือ พี่ว่าน้องพูดผิดละมั้ง รูปร่างก็ไม่ได้ใหญ่โตไปกว่าน้องบูมคนนี้สักนิด ยังกล้ามาขู่อีกเหรอครับ พี่เตือนน้องดีๆแล้วนะว่าให้หลบไปซะจะดีกว่า ส่วนไอ้น้องหน้าตาน่ารักคนนี้ เดี๋ยวพี่จะพาไปให้เจ้านายจัดการเอง ชายหน้าเหี้ยมคนที่สองพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แฝงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ในขณะที่พรรคพวกอีกคนพยายามฉุดกระชากบูมให้เดินย้อนกลับขึ้นไปด้านบน ร่างเล็กทำได้เพียงดิ้นรนหนีสุดชีวิต มาร์ทยืนมองด้วยสายตาเดือดดาล มือทั้งสองข้างกำแน่นจนเล็บจิกทิ่มลงไปในฝ่ามือ เสียงกัดฟันดังกรอดชัดเจน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจบุกจู่โจมเข้าไปโดยไม่เกรงกลัวร่างสูงใหญ่ตรงหน้า เพราะคนด้านหลังสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของเขาเอง โอ้ย อะไรวะเนี่ย หนึ่งในพวกหน้าเหี้ยมร้องเสียงหลง เมื่อร่างกายถูกบางอย่างกระแทกเข้าเต็มยอดอกอย่างจัง มันเป็นของแข็งที่จู่ๆก็ปรากฏอยู่ในมือของมาร์ททั้งสามคนที่ตั้งท่ารับการบุกอยู่แทบไม่ตั้งทันตั้งตัวกับความรวดเร็วนั้น ไอเด็กบ้า นี่มึงพกสนับมือมาด้วยเหรอเนี่ย คนประเภทไหนวะ พกอาวุธแบบนี้มาเที่ยวงาน เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในมือซ้ายของคู่ต่อสู้ ชายอีกคนก็ตะโกนโวยวายเตือนเพื่อนให้รู้ว่าศัตรูร่างเล็กไม่ได้มามือเปล่า แต่มันคือของหนักที่หากโดนเข้าจุดสำคัญ อาจถึงขั้นเข้าห้อง ไอ ซี ยู ได้เลย ก็คนแบบกูนี่แหละที่พกของพวกนี้มาด้วย และไม่ใช่แค่อันนี้แหละนะ ยังมีไอ้นี่ด้วย กูจะเอาพวกมึงให้ตายทุกตัวเลยคอยดู กล้าเอามือสกปรกมาแตะต้องตัวน้องบูมของกูงั้นเหรอ คราวนี้ทั้งสี่คนถึงกับผงะ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความอึ้ง มาร์ทควงมีดพกใบสั้นขนาดพอดีฝ่ามือ ที่มีคมกริบสะท้อนแสงไฟเขี้ยวหนุมาน ก่อนจะกำสนับมือในมืออีกข้างแน่น ตอนนี้มาร์ทไม่สนแล้วว่าจะชนะหรือแพ้ ขอเพียงแค่ให้บูมดิ้นหลุดแล้วหนีไปได้ก่อนก็พอ มือข้างหนึ่งกำสนับมือ อีกข้างถือมีดพกที่สะบัดกวัดแกว่งใส่นักเลงร่างกำยำจนต้องหลบหลีกพลวัน มาร์ทบุกตะลุยจนพวกมันโดนคมมีดไปคนละแผลสองแผล บางจังหวะเขากระโดดถีบเต็มแรง จนคนร้ายกระเด็นกลิ้งลงไปตามขั้นบันได ความเดือดดาลทำให้สัญชาตญาณการฆ่าที่ถูกราเอลเคี่ยวกรำมาถูกปลุกขึ้น คนร้ายที่จับบูมอยู่ตัดสินใจเหวี่ยงร่างเล็กลงพื้น ก่อนจะรุดเข้ามาสมทบกับพวก โอ้ย เจ็บนะเนี่ย เสียงหวานโวยวายลั่นเมื่อร่างถูกเหวี่ยงไปกระแทกกับผนังด้านข้างอย่างจังจนทรุดลงกับพื้น มาร์ทเห็นภาพนั้นแล้วความโกรธก็พุ่งถึงขีดสุด เขาโถมเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง ศิลปะการต่อสู้สายโหดที่ราเอลถ่ายทอดมาให้ ถูกนำมาใช้โดยไม่มีการออมมือ คนร้ายบางคนโดนสนับมือกระหน่ำเข้ากลางท้องจนจุกตัวงอ ลุกยืนแทบไม่ขึ้น ความเร็วและความปราดเปรียวของม้าสร้างความเสียหายตามร่างกายของพวกมันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะรอยบากยาวตามช่วงแขนที่เกิดจากคมมีดพกพา แม้ม้าจะถูกถีบจนกระเด็นล้มลงไปกับพื้นกี่ครั้ง แต่เขาก็ยังกัดฟันลุกยืนขึ้นมาสู้ใหม่ได้ในทันที มาร์ทผู้ที่ทุกคนเคยมองว่าอ่อนแอทว่าตอนนี้ศิลปะการต่อสู้ที่ซุ่มร่ำเรียนมาตลอดหนึ่งปีเต็ม ทั้งจากราเอล ผู้กองกัน รวมถึงวิชาลอบสังหารสายนักฆ่าจากปอร์เช่ ได้หลอมรวมให้ฝีมือของมาร์ทอยู่ในระดับที่เรียกว่าป้องกันตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นหมัด ศอก หรือลูกเตะ มาร์ทสามารถทำให้คนร้ายล้มพับไปได้เลยทีเดียว น้องมาร์ทพาน้องบูมไปหาเอ็มที่รถเลย มันสตาร์ทเครื่องรอแล้ว เดี๋ยวพี่จัดการต่อเอง เสียงสวรรค์สำหรับมาร์ทดังขึ้น ผู้กองกันวิ่งทะยานลงมาจากบันไดชั้นบน เขาพุ่งเข้าไปดึงข้อมือของบูม ที่กำลังจะถูกคนร้ายอีกคนกระชากกลับไปในระหว่างที่เจ้าตัวพยายามจะหนีออกจากจุดปะทะ เพื่อไปหาทางออก อึก ฝ่าเท้าของผู้กองกันถีบเข้าที่หน้าท้องของคนร้ายที่จับข้อมือบูมอยู่อย่างสุดแรง จนมันกลิ้งกระเด็นตกบันไดไปหลายขั้น มาร์ทรีบเบี่ยงตัวเข้าไปถึงตัวบูม แล้วคว้าข้อมือเล็กพาวิ่งออกจากบันไดหนีไฟ มุ่งหน้าไปยังบันไดปกติ เพราะอีกเพียงชั้นเดียวก็จะถึงลานจอดรถที่เอ็มกำลังรออยู่แล้ว ผู้กอง ถีบเบาๆหน่อยก็ได้ ไม่เห็นสภาพพวกเราหรือไงครับเนี่ย โดนไอ้น้องมาร์ทอะไรนั่นเล่นจนเละไปหมดทั้งตัวแล้ว ดูไอ้ตัวนั้นสิ มีดบาดแขนยาวเป็นทางเลย ชายคนที่เพิ่งกลิ้งตกบันไดไปจากการถูกผู้กองกันถีบ ค่อยๆกระเสือกกระสนใช้มือเกาะราวบันไดพยุงตัวเองขึ้นมาอย่างยากลำบาก เขาเอ่ยปากบ่นด้วยน้ำเสียงพร่าสั่นจากความจุก เล่นให้สมบทบาทไง แล้วดูพวกมึงสิ สภาพทำไมแย่ขนาดนี้วะ หน่วยซีลบ้าอะไรอ่อนปวกเปียกกับเด็กได้ขนาดนี้ อับอายขายขี้หน้ามด ผู้กองกันกระตุกยิ้มให้ชายทั้งสี่คน ซึ่งสภาพตอนนี้คงต้องไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวโดยด่วน เพราะมาร์ทเล่นงานแบบไม่ยั้งมือเลยจริงๆ โชคดีที่คนเหล่านี้ฝีมือเยี่ยมระดับต้นๆ ไม่งั้นคงได้ไปนอนวัดแทนโรงพยาบาลแน่ โห ใครจะนึกล่ะครับผู้กอง ว่าน้องม้าจะพกทั้งสนับมือทั้งมีดมาครบมือ แถมยังว่องไวเป็นบ้าเลยนะ แง่สิ เรื่องความอึดความอดทน กูเป็นคนสอนมาเอง แต่ความโหดเนี่ย ฝีมือเมียกูสอนมากับมือ นักฆ่าตัวจริงเทรนมากับมือขนาดนั้น หลังจากผ่านเหตุการณ์ระทึกขวัญมาได้ บูมถูกพามารักษาตัวที่โรงพยาบาลของหมอราฟ และถูกนำตัวไปเช็คร่างกายในทันที เพราะหมอราฟเองก็กังวลเรื่องอาการบอบช้ำภายในไม่น้อย เมื่อทราบว่าบูมถูกจับเหวี่ยงจนร่างกายกระแทกกับผนังปูนอย่างจังถึงสองสามครั้ง ไอ้มาร์ท ไปตรวจร่างกายกับทำแผลตัวเองก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมายืนรอมึงบูมตรงนี้ก็ได้ สภาพมึงดูแย่กว่าน้องบูมอีกนะตอนนี้ เลิกพะวงเรื่องคนอื่นแล้วมาดูแลตัวเองก่อนเถอะ ยังไงหมอราฟก็ดูน้องอยู่ ราเอลยืนอยู่ข้างๆ พยายามเกลี้ยกล่อมมาร์ท ที่เอาแต่ชะเง้อมองลอดผ่านกระจกประตูห้องฉุกเฉิน มาร์ทดูจะไม่ให้ความสำคัญกับบาดแผลตามร่างกายของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ราเอลพยายามยื่นมือไปจับแขนเพื่อจะลากให้ไปทำแผล แต่คนดื้อรั้นก็สะบัดมือเขาออกครั้งแล้วครั้งเล่า อย่ามายุ่ง พี่ไม่ห่วงน้องบูมก็ช่างสิ แต่ผมห่วง มึงจะบ้าหรือไงไอ้มาร์ท กูเนี่ยนะ จะไม่ห่วงน้องบูม นั่นน้องชายกูเหมือนกันนะโว้ย สายเลือดเดียวกันแท้ๆ มึงคิดว่ากูจะนิ่งดูดายได้ยังไง แต่มึงเองก็เจ็บ ส่วนน้องบูมอยู่ในมือหมอราฟแล้ว ยังไงก็ปลอดภัยแน่นอน ไปทำแผลก่อนนะมาร์ท ถือว่ากูขอร้อง คำอ้อนวอนนั้นไร้ผล มาร์ทยังคงตรึงสายตาไว้ที่บานประตูห้องฉุกเฉินไม่วางตา ราเอลถอนหายใจยาว พลางครุ่นคิดว่าเขาควรทำอย่างไรกับความรู้สึกของมาร์ทในตอนนี้ดี มันจะเป็นไปตามที่ผู้พันหมอกคาดการไว้จริงๆใช่ไหม ที่ว่าต่อจากนี้มาร์ทจะเตรียมพร้อมรับมือกับอันตรายมากขึ้น แต่เท่าที่เห็นตอนนี้มาร์ทกลับไม่ใส่ใจแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองเลย คุณราเอล ปล่อยน้องมาร์ทไปเถอะครับ มานั่งรอตรงนี้ดีกว่า ปอเช่ที่นั่งอยู่บนม้านั่งไม่ห่างนักพูดขึ้น ราเอลจึงตัดสินใจเดินหน้ามุ่ยไปนั่งลงข้างๆ สายตาคมกริบมองมาร์ทด้วยความเหนื่อยใจยิ่ง ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กำแพงในใจของมาร์ทจะยอมเปิดออกให้คนอื่นเข้าไปดูแลบ้าง พี่ต้องทำยังไงดีน้องปอเช่ ไอ้มาร์ทอาการหนักแล้วนะตอนนี้ ยิ่งเห็นว่าน้องบูมโดนทำร้าย มันยิ่งไม่ใส่ใจตัวเองเลย ทั้งที่ตัวมันเองก็ตกเป็นเป้าหมายเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเรื่องของไอ้มาร์ทจะความแตกไปถึงหูอาเรวัตตอนไหน แล้วที่พี่หมอกบอกว่าต้องการกระตุ้นไอ้มาร์ทน่ะ แกต้องการอะไรกันแน่ ทำแบบนี้มันยิ่งทำให้มาร์ทห่วงน้องบูมหนักขึ้นไปอีกนะพี่ว่า ราเอลนั่งบ่นถึงคนหน้าประตูห้องฉุกเฉินที่ยังคงเดินกระวนกระวายไม่หยุด พลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ พี่หมอกคงอยากให้น้องมาร์ทฝึกเพิ่มนะครับ ถึงจะรู้ว่าน้องไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่อย่างน้อยน้องมาร์ทก็จะมีเป้าหมายในการฝึกอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่ถูกบังคับจากคุณเหมือนหนึ่งปีที่ผ่านมา คุณรู้ไหมว่าผมบอกน้องมาร์ทว่ายังไง น้องถึงยอมแอบซ้อมหนักกับผม ก็เรื่องน้องบูมนี่ไงครับ